สวัสดีค่ะ พบกับฟ้านะคะแล้ววันนี้ฟ้าจะพามาดูอาคารพาณิชย์ของเรานะคะ ที่สิรัญญาเอ็นยูท่าวุ้งค่ะ ก็คือเรามีขายอาคารพาณิชย์ด้วยนะคะ ซึ่งอยู่ทางด้านหน้าสุดของโครงการเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวจะพาไปดูบริเวณด้านในนะคะ เพราะว่าของเราเนี่ยมีทั้งหมด สาม ชั้นเลยนะคะ ด้านหน้ากว้างมากๆเลย แล้วก็ลึกตลอดแนว สิบสอง เมตรนะคะ หน้ากว้าง สี่ เมตร แล้วก็นี่เลยด้านตรงหน้าตึกของเรานะคะ พื้นที่จอดรถเยอะมากๆ แล้วก็สามารถส่งเสริมธุรกิจของทุกท่านได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยติดถนนใหญ่ สี่ เลนนะคะ ซึ่งถนนเส้นนี้นะคะ เป็นถนนสายลพบุรี ลพบุรีสิงห์บุรี แล้วก็สามารถทะลุไปจนถึงสายเอเชียได้เลยนะคะ เป็นเชื่อมต่อบริเวณหลายๆจุดของพื้นที่เลยค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็ด้านในเปิดมานะคะ ก็จะเป็นบริเวณห้องโถงเนาะ สามารถทำเป็นร้านค้า อ่า ร้านขายยา ร้านขายอุปกรณ์อะไรต่างๆได้เลยนะคะ สามารถ built-in ได้ โอเคค่ะ แล้วก็แต่ละชั้นของเราก็จะมีห้องน้ำให้ทุกชั้นเลยนะคะ ในส่วนนี้เลยนะคะ อ่า นี่ก็จะเป็นห้องน้ำบริเวณชั้นที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ส่วนด้านหลังเราก็จะมีพื้นที่ให้ก็คือเป็นบริเวณซักล้าง อ่า ด้านหลังก็จะเป็นบริเวณซักล้างให้ของเราตรงนี้ค่ะ หรือว่าจะต่อเติมเป็นห้องน้ำก็ได้เนาะ เพราะว่าตึกข้างๆที่ขายของเขาก็สามารถเขาต่อเติมเป็นบริเวณห้องน้ำอยู่ด้านหลัง อ่า เป็นห้องเก็บของก็ได้ค่ะ ใช่ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูบริเวณชั้นสอง อ่า แล้วก็ราคา ราคานะคะจะอยู่ที่ สามล้านสองแสนหกหมื่นนะคะ อ่า อยู่ในทำเลเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ ซึ่งคุ้มค่ามากๆเลย เป็นทำเลเศรษฐกิจใหม่ของอำเภอท่าวุ้งเลยนะคะ ของจังหวัดลพบุรี อ่า เข้ามาก็จะเจอบริเวณห้องโถงตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำ อ่า มีห้องน้ำกระเบื้องเราก็จะเป็นของแกรนิโต้เนาะ เป็นแกรนิเตอร์ แกรนิโต้ให้ทั้งตึกเลยนะคะ โอเค แล้วก็ส่วนชั้นบนนี้ก็จะมีเป็นบริเวณ อ่า ระเบียงให้ด้วย ชั้นที่สามเนาะ ชั้นที่สามจะมีเป็นระเบียงให้อยู่ด้านบนนะคะ ชั้นสามนี้ก็ทำเป็นห้อง ห้องนอนก็ได้นะคะ ส่วนใหญ่เนาะ ส่วนใหญ่เขาก็จะสำหรับใครที่ค้าขาย ก็จะอยู่ในส่วนชั้นแรกแล้วก็ชั้นที่สอง ชั้นบนก็ทำเป็นห้องนอนได้ บิวเป็นสองห้องก็ได้นะคะ ถ้าเป็นห้องนอน อ่านู้นห้องน้ำให้ดูห้องน้ำนิดนึง ห้องน้ำเราก็จะมีให้ทุกชั้นเลย อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนระเบียงค่ะ ระเบียงด้านหน้าของเรา ตรงนี้เป็นป้ายนะคะ เป็นป้ายของเราเนาะ โอเค ให้เห็นทำเลนิดนึงนะคะ ทำเลก็คืออยู่ใจกลางท่าวุ้งเลย อยู่ใกล้ๆปั๊มปตทนะคะ เยื้องๆกับธนาคารธอสอ่า แล้วก็ฝั่งซ้ายมือแพลนไปซ้ายมือก็จะเป็น เป็นโรงพยาบาลเนาะโรงพยาบาลท่าวุ้งห่างประมาณไม่กี่เมตรเท่านั้นนะคะ ใช่แล้วก็เดินทางมาจากลพบุรีเพียงสิบนาทีเท่านั้นแล้วก็เดินทางไปยังสิงห์บุรีก็สะดวกอ่าเข้ากรุงเทพก็สะดวกนะคะโอเคเพราะมันทะลุสายเอเชียเนาะแล้วก็ที่สำคัญในอนาคตเลยเราเขากำลังจะมีรถไฟเนาะรถไฟรางคู่อ่าบริเวณด้านฝั่งนู้นนะคะซึ่งสะดวกสบายแล้วก็เจริญแล้วก็เป็นเศรษฐกิจใหม่ของที่นี่เลยค่ะอ่าโอเคเดี๋ยววันนี้ก็จะไม่ไม่ได้พามาดูแค่ตึกนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูบริเวณบ้านตัวอย่างเนาะที่เคยบอกไว้ว่าจะพาไปชม detail แต่ละจุดบริเวณบ้านตัวอย่างของเราอ่าตึกค่อนข้างแบบสูงโปร่งมากนะคะบริเวณด้านในโครงการก็จะมีเป็นบ้านแฝดพรีเมียมของเราด้วยทางนู้นเพราะด้านหน้าตึกเราทำเป็นอาคารพาณิชย์นะคะด้านด้านในก็จะเป็นเป็นบ้านแฝดเนาะเป็นบ้านหมู่บ้านจัดสรรด้านในอะค่ะแล้วก็ที่นี่เป็นบ้านจัดสรรมาตรฐานเนาะของในท่าวุ้งเลยแห่งเดียวแห่งแรกในท่าวุ้งเลยนะคะ
บรรยากาศสงบสงบ
เป็นบรรยากาศแบบสงบสงบเนาะมีแค่ไม่กี่ยูนิตเท่านั้นค่ะด้านในเนาะส่วนอาคารพาณิชย์นี่คือแบบทำเลดีมากๆติดถนนใหญ่สี่เลนเลยแล้วก็ด้านหน้านี่จอดรถได้หลายคันสามารถแบบทำธุรกิจอะไรก็ก็ได้เนาะมันส่งเสริมธุรกิจของทุกคนได้เป็นอย่างดีเลยค่ะเพราะด้านหน้าเราแบบกว้างจริงๆนะคะนี่ติดถนนใหญ่สี่เลนด้วยค่ะคือเชื่อว่าหลายๆคนที่แบบเดินทางไปสิงห์บุรีหรือเข้ากรุงเทพเนาะก็ต้องผ่านเส้นนี้อยู่แล้วอ่าไม่ว่าจะไปลพบุรีอะไรเงี้ยค่ะก็ผ่านเส้นนี้อยู่แล้วนะคะอ่านี่ก็จะเป็นบริเวณหน้าโครงการโครงการนี้นะคะมีอ่าอันนี้จะเป็นวิวตึก <laughs> ให้ดูอ่าเป็นวิวตึกด้านหน้านะคะแล้วก็ด้านในโครงการก็จะเป็นบ้านจัดสรรเนาะบ้านจัดสรรบ้านแฝดพรีเมียมของเราค่ะกุญแจได้มาไหม <laughs> อ่าเดี๋ยวพาไปดูบ้านตัวอย่างนะคะบ้านตัวอย่างก็คือเป็นบ้านตัวอย่างที่ตกแต่ง built-in พร้อมอยู่เลยนะคะก็คือเราก็ขายด้วยเนาะในราคา สี่จุดห้า ก็คือราคานี้สามารถเข้ามาคุยกับเจ้าหน้าที่เซลล์ได้ว่าเออจะได้ส่วนลดอะไรยังไงนะคะค่ะอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของโครงการเลยเงียบมากๆนะคะคือทุกคนลูกบ้านเนี่ยอยู่กันเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเพราะว่าก็ซื้อแล้วก็เข้ามาอยู่ได้เลยเนาะเพราะบ้านเราเนี่ยพร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะคะสร้างเสร็จหมดแล้วค่ะพร้อมเข้ามาอยู่ได้เลยนี่เนี่ยเป็นบริเวณบ้านตัวอย่างของเราค่ะตกแต่งสวนแล้วก็สไตล์แบบโมเดิร์นอังกฤษนิดนึงเนาะตรงนี้ค่ะธรรมชาติมากๆ อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบตารางเมตรนะคะ ประมาณสาม
เว้นถนนกว้าง
แล้วก็อ่าแล้วตรงนี้เลยอะไรนะคะ
เว้นถนนกว้าง
ตรงนี้นะคะเราก็สามอ่าสังเกตได้ว่าถนนในโครงการกว้างมากๆ สามารถจอดรถบริเวณด้านหน้าบ้านได้เลยนะคะ
และที่สำคัญมันเป็นช่องลม
ที่สำคัญมันเป็นช่องลมเนาะให้ลมแบบผ่านเข้าตัวบ้านค่ะ ได้ดีเลยจริงๆ แล้วก็ตรงนี้จอดรถได้ถึงสองคัน ส่วนตรงนี้เราภูมิใจนำเสนอมากเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นสวนแบบสไตล์มดอ่าอังกฤษอังกฤษเนาะก็คือแบบต้นไม้ที่เราเลือกนี่คือแบบเป็นต้นสูงโปร่งให้ความร่มเงาให้แก่บ้าน แล้วก็มีต้นพุสุภโชคด้วยทำเป็นสไตล์เกาหลีทำเป็นรั้วตลอดแนวเลยนะคะ สวนนี่คือแบบบรรยากาศดีมากนะคะ แล้วก็มีเก้าอี้นั่งเล่นด้วย แล้วก็มีบ่อเล็กๆทางด้านหลังอ่าแล้วก็ทางด้านขวามันก็สามารถทะลุเข้าในตัวบ้านได้เนาะใช่ นี่เลยด้านหลังก็สามารถทะลุไปห้อง living ได้ โอเคค่ะ เดี๋ยวพาไปชมบริเวณด้านในนะคะ บ้านแฝดพรีเมียมของเราก็จะมีทั้งหมด สอง ห้องนอนเนาะสองนอนแล้วก็ สาม ห้องน้ำแล้วก็ สอง ที่จอดรถเลย จริงๆก็สามารถจอดรถได้หน้าบ้านได้อีกเหมือนกัน เพราะว่าเนื้อที่เหลือเยอะจริงๆค่ะ โอเคค่ะ ด้านในของเราก็จะเป็นระบบ digital door lock เนาะเข้าได้ สี่ ระบบเหมือนเดิม คีย์การ์ดลายนิ้วมือกุญแจค่ะ อ่า ด้านในแล้วก็กดรหัสผ่านก็ได้ สวยมาก สวยงามมากนะคะ นี่ก็จะเป็นบริเวณห้อง living เนาะ ห้อง living ของเราค่ะ ก็ตกแต่งเป็นสไตล์แบบโมเดิร์นคลาสสิกนิดนึงนะคะ เรียบหรูดูดีมาก <laughs> นี่ก็จะเป็นห้อง living เนาะ ห้อง living ก็สามารถออกไปหาสวนได้
สามารถวางโซฟายาวๆได้
สามารถวางอ่าตรงนี้เข้ามานะคะอ่าจะได้เห็นภาพนิดนึงเนาะ เข้ามาในตัวบ้านก็สามารถวางโซฟาทำเป็น built-in เป็นชั้นวางทีวีได้ในส่วนนี้อันนี้จะเป็นบริเวณโซฟาได้ แล้วก็ออกมาก็จะเป็นสวนเนาะ สวนกลางบ้าน สวนหลังบ้าน ใช่ เป็นสวนหลังบ้าน เป็นออกแบบแบบเป็นกระจกทรงทรงเปิดสูงเนาะ เพื่อรับลมธรรมชาติเข้าสู่ตัวบ้านค่ะ อ่าโอเค เพราะว่าหลายๆคนก็เห็นเป็นบ้านแปลงเปล่ามาตรฐานไปแล้วเนาะ ก็ยังอาจจะพอนึกออกว่า ว่าควรตกแต่งวางเฟอร์นิเจอร์อะไรตรงไหนบ้าง นี่ก็จะเป็นห้องรับประทานอาหาร แล้วก็จะมีโต๊ะให้รับประทานอาหารตรงนี้ค่ะ เป็นโต๊ะทรงกลมเนาะ อยู่บริเวณท้ายท้ายของบ้านเลยฝั่งนี้ก็จะเป็นในโซนของห้องรับประทานอาหาร
เป็นแบบลายหินอ่อน
อ่า เป็นลายหินอ่อนนะคะ ให้ detail แบบความเรียบหรูเนาะคลาสสิก อ่า ความเรียบหรูคลาสสิกนิดนึง ก็คือตรงนี้เราให้ลูกค้าไปได้เลยเนาะ เป็นลายหินอ่อนค่ะ อ่า ตรงนี้เราก็บิว บิวทำเป็นชั้นวางของเนาะเล็กๆทางนี้ค่ะ จริงๆไม่เล็กนะ อลังการมากนะคะ คือแบบทางสถาปัตย์เขาออกแบบได้ดีมากๆเลยนะคะ คือแบบเกินคาดเลย ทางนี้ก็จะเป็นห้องห้องห้องครัวเล็กๆ ทางนี้เป็นสไตล์แบบมินิมอล สไตล์มินิมอลนิดนึง ทางนี้ก็ทะลุออกไปหาสวนได้ อ่าเป็นทางหาสวนเปิดบรรยากาศ
ด้วยความที่เล็กเราเลยบิวตู้
ตรงนี้เราก็ได้บิวตู้เนาะเป็นลายหินอ่อนด้วยเช่นกันจะได้รับกับตรงห้องรับประทานอาหารด้วยนะคะ
ตู้
นี่เป็นบิวเป็นตู้
เพิ่มฟังก์ชันการ
เพิ่มฟังก์ชันการใช้งานนะคะ ได้เต็มพื้นที่เลย อ่านี่เป็นตู้บริเวณชั้นบน นี่ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ด้านล่างเป็นลายหินอ่อนด้วย แล้วก็ออกเป็นสีแบบสีขาวเนาะสีขาวแบบเรียบหรูดูดีเลย อ่าสไตล์แบบโมเดิร์นนิดนึง ห้องครัวก็แอบแบบมินิมอลเนาะเราเรายังแฝงความเป็นมินิมอลอยู่นะคะ ใช่ อ่าทางนี้อ่ะเปิดไฟด้วยสวยมากตรงนี้ built-in แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณห้องน้ำชั้นล่างค่ะ ห้องน้ำใต้บันไดนะคะ ตรงนี้ เป็นสไตล์แบบสีขาวสะอาดตานะคะ อ่าโอเคก็จะมี มีสุขภัณฑ์ให้ครบเลยนี่เป็นบ้านตัวอย่างแล้วก็ขายด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูด้านบนเนาะเพราะว่าคลิปที่แล้วไม่ได้พาไปเจาะลึกบริเวณด้านบนนะคะ เชิญเลยค่ะ อ่าทางด้านบนเราก็ออกแบบเป็นทรงสูงเนาะมีบริเวณช่องหน้าต่างเปิดภายในเปิดมุมมองปูมุมมองในส่วนด้านนี้ทำให้บ้านโปร่งโล่งนะคะ อ่าด้านบนก็ปูเป็นกระเบื้องยาง อาจจะมีสองห้องนอนที่นี่จะมีสองห้องนอนแล้วก็สามห้องน้ำนะคะนี่ก็จะมีห้องนอน แล้วก็มีห้องน้ำภายในตัว ออกแบบหวานๆลูกคุณหนูนิดนึงนะคะ ห้องนี้เราก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ให้ครบเลยเตียงตู้ทุกอย่าง แล้วก็มี built-in ในส่วนของ built-in ในส่วนของอ่าเครื่องแต่งหน้า <laughs> ใครนะเป็นตู้เนาะตู้บิวสำหรับ แต่งหน้าตรงนี้ได้เลย แต่งหน้าออกออกห้องน้ำมาก็คือสามารถ walk in closet ในส่วนนี้ได้เลย โอเคค่ะ นี่เลย แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็น ห้องน้ำเนาะห้องน้ำในในตัวห้องนอนเลยนะคะ ใช่ แบ่งส่วนเปียกส่วนแห้งชัดเจนเลยค่ะ มีสุขภัณฑ์มีฝักบัวมีตู้อาบน้ำให้ ครบเลย อ่า อ่าอีกห้องนอนหนึ่งก็จะเป็นห้องนอนใหญ่เลยค่ะ ห้องนอนใหญ่แล้วก็ออกแบบสไตล์แบบผู้ใหญ่นิดนึงเนาะเป็นแบบห้องสำหรับคุณพ่อคุณแม่ออก ออกสไตล์แบบคลาสสิกคลาสสิกนิดนึงคลาสสิกแบบเรียบหรูเลยเรียบๆโทนสีดำนะคะ นี่ก็จะเป็นบริเวณ ห้องนอน เตียงนอน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ walk-in closet ให้ด้วย ในส่วนของตรง walk-in closet เราก็ออกเป็นแบบ แอบมินิมอลนิดนึงเพราะเป็นวัสดุแบบลายไม้นะคะ ด้านใน สีไม้สีน้ำตาลนิดนึงแล้วก็มีไฟมีไฟแฝงข้างๆตรงนี้นะคะ เพื่อให้เห็น detail ต่างๆสวยงาม ห้องน้ำก็เหมือนเดิมเลยค่ะห้องน้ำจะมีสุขภัณฑ์มีกระจก temper ให้แบ่งสัดส่วนแบบชัดเจนห้องน้ำเรามีขนาด ขนาดเท่ากันเนาะเท่ากับห้องเมื่อกี้เลยค่ะใช่เท่ากันเลย ทางนี้นะคะ ใหญ่เหมือนกันค่ะ แล้วก็สะดวกสบายเหมือนกันด้วย อ่าเราก็ตรงนี้เราก็จะมีบิวเป็นชั้นวางทีวีนะคะในส่วนนี้ อ่า
หน้าต่างบานใหญ่
หน้าต่างบานใหญ่เปิด เพื่อเปิด ช่องเปิดเนาะรับลมธรรมชาติเข้าในสู่ตัวบ้าน เพื่อเห็นมุมมอง มุมมองบ้านอื่นๆ <laughs> เพื่อนบ้านแล้วก็ถ้าอยากเป็นความส่วนตัวเราก็มีผ้าม่านติดผ้าม่านไว้ให้ด้วย ใช่เดี๋ยวปิดนิดนึงค่ะ บ้านนี้ก็คือได้ครบเลยมีผ้าม่านผ้าม่านทั้งหลังเฟอร์นิเจอร์ให้ทุกห้องเลยแล้วก็รวม built-in พร้อมอยู่ด้วยค่ะ ใช่ไปเลย อ่า อ่ะเดี๋ยว อุ้ยอันนี้เปิดอยู่ <laughs> ปิดยังอันนี้ คือห้องน้ำอ่าตรงนี้ก็คือ พร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะคะเดี๋ยวฟ้าจะพาไปดูแปลงอีกแปลงหนึ่งละกันเป็น เป็นแปลงไม่ได้ไปดูแบบเจาะลึกเนาะไปดูบรรยากาศภายในโครงการเนาะว่าว่าว่างกี่ยูนิตบ้างเดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟังเนาะว่าอยู่ตรงไหนทำเลอยู่ตรงไหนบ้างที่แปลงที่ว่างอยู่นะคะอ่าอันนี้มุมแบบมุมด้านบนสวยมากได้เห็น ห้องรับประทานอาหารแล้วก็ในส่วนของห้อง living อ่า ตรงนี้ค่ะ ลมเย็นสังเกตได้ว่าลมเย็นมากๆโอเคค่ะนี่ก็จะเป็นแปลงบ้านตัวอย่างแปลงแรกนะคะอยู่ด้านนี้เลย เดี๋ยวจะไปดูแปลงต่อไปก็คือจะมีแปลงที่สิบแปดอ่ะสิบเจ็ด สิบสี่ สิบเจ็ด สิบแปดก็คือ เป็นบ้านแปลงเปล่ามาตรฐานเนาะแล้วก็จะเป็นบ้านที่มีเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งพร้อมอยู่ด้วยค่ะ ราคาก็จะอยู่ที่สองหนึ่งเก้า สองหนึ่งเก้านี้เป็นบ้านแปลงเปล่ามาตรฐานนะคะเดี๋ยวจะชี้ให้ดูว่าคือแปลงไหนเนาะ อ่าจะอยู่โซนด้านหลังเลย
ที่ใช้ที่ใช้สอย
ฮะ
พื้นที่ดินพื้นที่ใช้สอย
พื้นที่ที่มีพื้นที่ใช้สอยเยอะมากที่นี่คือหลายคนอาจจะคิดว่าบ้านแฝดไม่มีเนื้อที่เนาะแต่จริงๆอ่ะเรามีพื้นที่ใช้สอยบริเวณ ข้างบ้านเนี่ยเยอะด้วยอันนี้ก็จะเป็นแปลงที่สิบสี่มีเนื้อที่ดินประมาณสี่สิบตารางวานะคะเนื้อที่เขาด้านข้างเขาจะเยอะสามารถปลูกสวนปลูกต้นไม้ได้เลยก็เหมือนคล้ายๆบ้านตัวอย่างเนี้ย ใช่ อันนี้ราคาก็อยู่ที่สองสองเก้านะคะ เนื้อที่ก็อยู่ที่สี่สิบตารางวาบริเวณด้านนี้เป็นบ้านแปลงเปล่าแต่เรามีต้นไม้ไว้ให้ด้วยด้านหลังแถบต้นไม้ด้านหลังนะคะ อ่านี่ก็จะเป็นในส่วนนี้เนาะ โอเค วันนี้เราไม่ได้ไปเจาะลึกบริเวณพาไปชมด้านในเนาะเพราะว่าได้พาไปดูแล้วเนาะแล้วก็นี้ก็จะเป็นบ้านแปลงที่ สิบแปด ซึ่งเป็นบ้านตกแต่งพร้อมขายเลยที่มาพร้อมสวนต้นไม้ แล้วก็ด้านในเนี่ยมีเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์นี้ก็คือมีครบทุกอย่างเนาะเป็นโซฟาตู้เตียงได้หมดเลย แล้วก็มี ม่านทั้งหลังด้วยอ่า แล้วก็ built-in ให้ด้วยนะคะ มีสวนพร้อมด้วยค่ะตรงนี้ แล้วก็นี่เลยค่ะ แปลงที่ สิบเจ็ด ลมดีมาก แปลงที่ สิบเจ็ด นะคะ ก็คือเป็นราคา สองจุดหนึ่งเก้า ล้านบาท ซึ่งเป็น แปลงที่ถูกที่สุดเนาะก็คือเป็นบ้านบ้านแปลงเปล่าแล้วกันเป็นบ้านแปลงเปล่าแล้วก็อยู่ริมสุดนะคะ ด้านนี้เลย เนื้อที่ก็จะอยู่ที่ สี่สิบ ตารางวา หนึ่งร้อยสามสิบ ตารางเมตรค่ะ มีทั้งหมด สอง ห้องนอน สาม ห้องน้ำเหมือนกัน โอเคสำหรับวันนี้ก็พาชมพาอัปเดตประมาณนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลย ตอนนี้ช่วงนี้นะคะ เดือนสิงหาคมเรากำลังมีโปรโปรโมชั่นสุดพิเศษ แต่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นอะไรนั้นต้องเข้ามาสอบถามกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายที่โครงการนะคะ หรือว่าจะหรือไม่สะดวก walk in เข้ามาก็สามารถโทรมาได้ โทรมาได้ที่ เบอร์สำนักงานเนาะเดี๋ยวจะแปะไว้ให้แคปชั่นบนด้านบนนะคะ โอเคก็เข้ามานะคะ